เกิดได้ 5 วัน คนขอวางเงินจอง 500,000 บาท แม่ตกลูกได้พญาควาย เจ้าของปัด วันที่ 25 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังที่นาของนายกุศล จันทลุน อายุ 39 ปี ที่บ้านโคกไม้งาม ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เพื่อดูลูกควายที่มีลักษณะไม่เหมือนควายทั่วไป และได้พบกับนายกุศลเจ้าของควาย ล่ามควายตัวแม่ให้กินหญ้าอยู่ที่ทุ่งนา โดยมีลูกควายตัวเล็กๆกินนมแม่ และเดินเล่นอยู่ข้างๆ ทั้งยังมีหมูแคระอีก2ตัว ซึ่งพบว่าควายตัวเล็กนั้นมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนแม่ โดยตรงกลางหัวมีขนยาวเป็นสีขาว ขาสี่ข้างมีขนเป็นสีขาว ปลายหางก็เป็นสีขาว ริมฝีปากแต้มขาว เล็บแก้ว มีขวัญสีขาว เหน็บที่ขาทั้งสองข้าง และมีความเชื่อง สามารถจับเล่นได้นายกุศลกล่าวว่าหลังจากถ่ายภาพลูกควายที่เพิ่งเกิดลงในกลุ่มต่างๆ ก็มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก บางคนขอจองด้วยเงินสด 500,000 บาท แต่ตนและคนในครอบครัวไม่ขาย เพราะถือว่าเป็นพญาควายจริง ก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลแก่ตนและครอบครัว จึงขอเลี้ยงดูเอง ดูความเจริญของควายตัวนี้ไปเรื่อยๆ โดยครอบครัวตั้งชื่อว่าน้องมีโชค ขณะนี้อายุ 6 วันแล้ว ส่วนแม่ใบหยกนั้นทราบจากเจ้าของเดิมว่าเคยตกลูกมาแล้ว1ตัว น้องมีโชคเป็นตัวที่2ซึ่งภายหลังทราบว่าน้องมีโชคคือพญาควาย ก็ยิ่งต้องเลี้ยงและรักษาไว้อย่างดี ทุกคืนจะพาแม่ลูกไปล่ามไว้ที่หน้าบ้าน และทุกคนก็จะนอนเฝ้า ปิดประตูรั้วทางเข้าบ้าน ห้ามคนเข้ามาเด็ดขาด เพราะกลัวว่าจะถูกขโมยไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ